เนื่องจากสถานที่แห่งนี้คาบเกี่ยวระหว่างความเป็นความตายของผู้คนจำนวนมาก ทำให้สถานที่แห่งนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวสุดลี้ลับ สามารถพบเห็นได้จากเรื่องเล่ามากมาย ในรายการ The Ghost Radio สวัสดีค่ะ สาวแอนค่ะ นี่คือรายการ รู้ดีผีไม่หลอกแฮ่ รายการที่จะทำให้ทุกคนรู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของผี จำเอาไว้ ได้ใช้แน่นอนค่ะ จากที่แอนเกริ่นมาข้างต้น แล้วก็สิ่งแวดล้อมที่แอนอยู่นั้น ใช่ค่ะ นี่คือโรงพยาบาล ในยุคนี้คงไม่มีใครที่ไม่เคยนอนโรงพยาบาล ไม่ว่าคุณจะเจ็บป่วยแล้วต้องนอนเอง หรือต้องไปนอนเฝ้าญาติ แอนขอแนะนำเจ็ดวิธี นอนโรงพยาบาลยังไง ไม่ให้เจอผีหลอก ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง ไม่ทักคนสุ่มสี่สุ่มห้าในเวลากลางคืน เพราะสถานที่แห่งนี้ มีคนแวะเวียนมาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะมีชีวิต หรือไม่มีชีวิต แม้ว่าคนที่เราคุยด้วย จะดูปกติมากแค่ไหน แต่คุณจะรู้ได้ยังไง ว่าคนที่เราเมาแซบด้วยทั้งคืน จะไม่หายไปในเช้าวันถัดมา เออ ส้มตำร้านนั้นแหละ ฉันน่ะชอบกิน แต่ว่าเหมือนจะใส่ อย่าบอกใครนะ เหมือนใส่ผงนัวเยอะอะแต่ว่าก็พอได้อยู่ เพราะว่ามันกินแล้วมันแบบเฟือนๆนิดนึงอะ เออ เหมือนให้น้อย แต่ไม่เป็นไร ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่ เออ คนไข้ถึงเวลานอนแล้วนะคะ อุ๊ย ได้ค่ะ ได้ค่ะ เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าตื่นมาเมาต่อ คุณพยาบาลคะ คนเตียงข้างๆเขาไปไหนล่ะคะเนี่ย ไม่มีนะคะ คนไข้ คนไข้อยู่ห้องนี้คนเดียวค่ะ ฮะ นอนคนเดียว ข้อสอง ไม่เปิดประตูต้อนรับ หรืออนุญาตให้ใครเข้าห้อง โดยหลักการการทำงานของคุณหมอและพยาบาลทั่วไปแล้ว การเข้าห้องคนไข้ ไม่ต้องขออนุญาตหรือได้รับอนุญาต แต่ถ้าคุณได้ยินเสียงเคาะประตู หรือเสียงคนถามขออนุญาตในการเข้าห้อง นั่นอาจไม่ใช่คุณหมอหรือพยาบาลที่จะมาขอตรวจอาการคุณในรอบดึก ใครคะ
พยาบาลมาตรวจวัดความดันค่ะ ขออนุญาตเข้าห้องนะคะ
อ๋อ เชิญค่ะ เชิญเชิญ ข้อสามอย่าอยากรู้อยากเห็น หรืออย่าใส่ใจมากเกินไป ไม่ว่าคุณจะได้ยินเสียงแปลกๆหรือเห็นอะไรแปลกๆในยามค่ำคืนให้คุณเงียบ และทำเป็นไม่สนใจกับเสียงและสิ่งที่เห็นนั้นๆไม่เช่นนั้นการนอนโรงพยาบาลของคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่น่าจดจำ ไปจนตาย พยาบาลพยาบาล ช่วยมาดูคนไข้เตียงสี่หน่อยค่ะ เตียงสี่ไม่มีคนไข้นะคะ เฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงคะ เมื่อกี้หนูยังได้ยินเสียงอยู่เลย ไม่มีจริงๆค่ะ แต่ คนไข้เห็นพยาบาลด้วยเหรอคะ ข้อสี่ อย่าเดินเพ่นพ่านในเวลากลางคืน นอกจากจะรบกวนผู้ป่วยท่านอื่นแล้ว คุณ อาจจะตกเป็นเป้าของสิ่งลี้ลับ ที่วนเวียนไปมาเพื่อที่จะหาเพื่อนไปอยู่ด้วย ก็เป็นได้ ครับครับพี่แจ็คครับครับครับพี่แจ็คครับครับครับพี่แจ็ค ใครคะ อุ้ย คนไข้หาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ เปล่าค่ะเปล่าค่ะไม่ได้หาอะไร แค่มาเดินเล่นเฉยๆค่ะ งั้นคนไข้ช่วยพยาบาลหาของได้ไหมคะ หาอะไรคะ ขาของพยาบาลเองค่ะ ขา เออ ข้อห้าไม่รับของกินจากคนแปลกหน้า ไม่ว่าคุณจะสนิทใจกับเพื่อนข้างเตียงที่อยู่ด้วยกันมาสามวันสามคืนหรือพูดคุยถึงชีวประวัติต้นตระกูลของเขาแล้วก็ตาม คุณก็ไม่ควรรับของกินจากคนแปลกหน้าที่ไม่ใช่ญาติสนิทมิตรสหายญาติโกโหติกาเพราะเราไม่มีทางรู้ได้เลย ว่าของกินที่เรารับมา จะปลอดภัยหรือเปล่า เออขอบคุณค่ะอันนี้ให้เหรอคะ จะกลับบ้านแล้วเหรอคะเนี่ย โอ้เหรอ ดีใจด้วยนะคะแล้วก็กำลังหิวพอดีเลยแล้วก็โชคดีนะคะ โชคดีค่ะ เขารู้ว่าเราหิว ชิมสักหน่อยน่ากิน ร้านนี้เด็ดเนาะ อืม อืม นี่ ข้อ หก อย่าลืมซื้อเตียง จะคล้ายๆกับการซื้อที่ในโรงแรม เพราะว่าโรงพยาบาลแทบทุกเตียง มักจะมีคนเสียชีวิต หลายความเชื่อ เชื่อว่าเตียงที่โรงพยาบาล มักจะมีเจ้าของและวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ เพื่อความสบายตัวและความสบายใจ แอนขอแนะนำให้เอาเหรียญไปวางไว้ใต้หมอน แต่ระวังโดนขโมยนะคะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อ เจ็ด อย่านำสิ่งของของโรงพยาบาลกลับบ้าน นอกจากจะมีความผิดโทษฐานลักทรัพย์ของทางราชการแล้ว คุณอาจจะมีเพื่อนใหม่ ตามกลับไปอยู่ที่บ้านด้วยก็ได้ โอ้ย นี่ออกจากโรงพยาบาลสักที โอ้ย หิวส้มตำน้ำลายปุ อะไรอะ เผลอหยิบติดมา ที่บ้านยังไม่มีพอดีเลย แต่ว่าไปก็สวยดีนะ โอ้ยส้มตำแล้วก็ส้มตำเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ็ดวิธีที่นอนโรงพยาบาลยังไงไม่ให้เจอผีหลอก แล้วพบกันใหม่กับรายการ รู้ดีผีไม่หลอกสำหรับวันนี้แอนขอตัวลาไปก่อนค่ะ
เป็นไง โอ้โฮ รอบนี้โรงพยาบาลพี่เนย
โรงพยาบาลถือว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวอีกแล้ว
ใช่ครับ
นัดเคยนอนโรงพยาบาลบ้างไหม
นัทอะไม่เคย แต่ว่าแค่
หรอ
เขาเรียกอะไร นอนเฝ้าไข้
อ่า
เคยนอนเฝ้าไข้แต่ไม่เคยนอนโรงพยาบาล
อ่า
แต่ทีเนี้ยการนอนเฝ้าไข้ก็ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรอีกประสบการณ์หนึ่งนะ
น่ากลัว อืมอืม
เพราะว่าห้องที่นัทนอนเฝ้าไข้อะ เป็นเหมือนเป็นห้องเตียงรวมอะ
อ่า
ที่จะอยู่เป็นแบบ เป็น เขาจะเป็น แบ่งเป็นล็อกนะ ของนัทเป็นโรงบาลรัฐอะ
อ่า อ่า
แล้วจะแบ่งเป็นล็อก สมมุติล็อกเนี้ย หก เตียง ล็อกเนี้ย หก เตียง ล็อกเนี้ย หก เตียง รวมขนาดนั้นเลย ซึ่งเตียงข้าง ๆ อะไม่เคยเว้นว่างเลย สมมุติว่าวันเนี้ยเป็นคนเนี้ย
อืม อ่า
อีกวันหนึ่งเปลี่ยนคน อีกวันหนึ่งเปลี่ยนคนเพราะเสียชีวิต
อ่า เพราะมันเป็นเตียเอ่อห้องเตียงรวมด้วยมันก็เลยแบบหมุนเวียนสลับกันไปแต่ของพี่เนยพี่เนยไม่เคยเฝ้าไข้
ใช่ ใช่ ครับ
แต่พี่เนยเป็นขาประจำของโรงพยาบาลชอบ admit <chuckles> ชอบนอนโรงพยาบาลเป็นประจำ
ครับ
ถามว่าเจอเรื่องแปลก ๆ เหมือนในคลิปไหม
อืม
น้อยมาก เพราะโดยส่วนตัวแล้วไม่ค่อยทักอะไรไปเรื่อยอยู่แล้ว
อืม
คือ คือนอนโรงพยาบาลน่ะ ถ้ามีคน ถ้าแม่มาเฝ้าไข้อะไร ก็จะมีเพื่อ แม่เป็นเพื่อนคุย
ครับ
แต่โดยส่วนมากอะมักจะนอนคนเดียว
อ๋อ
อย่างล่าสุดปวดท้องเมื่อปีที่แล้ว ตอนกลางวันน่ะมันไม่น่ากลัว
ใช่
แต่ตอนกลางคืนน่ะมันมืด มันวังเวง มันคิดไปเอง
ครับ
มันแบบจินตนาการน่ะ
อืม
แต่ยังดีที่คุณพี่พยาบาลเดินเข้าออกทั้งคืน ก็เหมือนมีเพื่อน
อ๋อ ก็ค่อยยังชั่ว
<chuckles>
แต่ก็ ก็อย่างที่เขาบอกแหละ
อืม
อย่างในคลิปก็บอกว่าโรงพยาบาลมันเป็นเหมือนแบบแหล่งรวมอยู่แล้วอะ
อา
เกิดแก่
ใช่
เจ็บ ตายอยู่ในโรงพยาบาลหมด
ใช่ มันเป็นเรื่องธรรมชาติ
ใช่ ทุกคนต้องเจอ แต่ในคลิปอะ
อา
โอ้โฮ พี่แอนหลายบทบาทอยู่เหมือนกันนะ
หลายบทบาท หลายบทบาท
โอ้ แต่งแต่ละตัว
<chuckles>
คุณพยาบาลเอย
อืม
อ่าเป็นคนไข้เป็นผี
อืม
มีแต่งเป็น แต่งเป็นพะแนงนะ ไม่ใช่พะนอ เห็นแล้ว อย่างพะนอเขาจะทำ ทำเครื่อง
อะฮะ
ต้มข่าไก่
เออ ๆ
อันนี้มีแกงลูกกะตา เห็นเปล่าในคลิป อันเนี้ยตลก
ตลกมากเลย แต่ว่าชอบที่พี่แอนเขาเหมือนกับว่า
เออ
ทักคุณพยาบาลว่า "เนี่ยไปดูเตียงข้าง ๆ หน่อย
อา
เหมือน เหมือนเขาเป็นอะไรหรือเปล่า" อะไรอย่างเงี้ย พยาบาลตอบกลับมาว่า "ไม่มีนะคะ ข้าง ๆ เตียงของคุณแอนอะไรไม่มี" อย่างเงี้ย แต่ว่าคุณแอนเห็นพยาบาลด้วยเหรอคะ
<chuckles>
อันเนี้ยพีกจริง อันนี้ฮาจริง ซึ่งอย่างที่บอกว่าในโรงพยาบาลเป็นแหล่งรวม มันไม่ได้มีแค่วิญญาณคนเสียชีวิตวิญญาณคนไข้
ครับ
แต่พยาบาลที่เขาเสียชีวิต แต่เขาแบบยังรักในหน้าที่การงานน่ะ ก็มีนะมาปรากฏตัวให้คนไข้เห็นอยู่บ่อย ๆ
ครับ
อย่างเรื่อง เอ่อ โรงพยาบาลที่ต้องปรับปรุงของคุณอาม
ครับ
อันนี้ก็เป็นเหมือนวิญญาณของพยาบาลที่มาปรากฏตัวให้เห็น
โอ้โฮ ก็คือเหมือนแบบเขารักในวิชาชีพอะ
ใช่ๆ
แล้วแบบพอเสียชีวิตไปแล้ว
ๆ
จิตก็ยังผูกพันกับสถานที่นั้นอยู่
ใช่แล้ว
อืม แล้วก็อย่างอีกคาแรกเตอร์หนึ่งที่อาจจะใส่ไว้เป็น
เออ
gimmick ถ้าคนเคยรู้จัก ใส่ hood ดำ ๆ ถือช้อน
อา ๆ ๆ ๆ คุ้นอยู่
เป็นผีช้อน พี่เนยเคยได้ยินผีช้อนเปล่า?
เคยได้ยิน แต่ไม่รู้แบบเรื่องราว
คืออารมณ์แบบในสมัยก่อนที่จะมีคลิปที่เป็น viral ที่เขาจะเป็นใส่ชุดดำเนี่ยแหละ แล้วก็ถือช้อนอะไล่ตี
ที่เขาไล่ตีคนคนหนึ่ง
ใช่ ไล่ตีผู้ชายคนนั้นน่ะ
อา
ที่ไม่ว่าเขาจะทำอะไร
ๆ ๆ
หรือเขาจะไปที่ไหนอะ ก็จะมีผีช้อนใส่ hood เนี่ยแหละ
อืม
ไล่ตี ๆ ไปเรื่อย ๆ
อืม ๆ
ถ้าย้อนไปยุคสมัยหนึ่งที่คนเคยรู้จักอะ ใครดูเนี่ยเก็ตเลย
อืม จะว่าไปเรื่องเกี่ยวกับโรงพยาบาลของ The Ghost Radio ก็เยอะนะ
เยอะมาก
อย่างเรื่องดัง ๆ ก็จะเป็นเหตุเกิดที่ชั้น ยี่สิบ
คุณกัน
อา
คนที่อยู่ ณ ตรงนั้นน่ะ
อืม
มาเล่าครบหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นคนไข้เอง
อืม
คนเฝ้าไข้
ใช่
หมอ
ค่ะ
พยาบาล
ใช่
ล้วนแล้วแต่เคยมาเล่าใน The Ghost แล้วทั้งสิ้น
ถ้าจำไม่ผิด อันนี้จำชื่อเรื่องไม่ได้เลย เป็นบุคลากรในโรงพยาบาลเหมือนกันที่เป็นเหมือนพี่แม่บ้านหรือแม้กระทั่งพี่ยาม
ครับ
รปภ. ก็มีนะ
อา
ที่เขาจะต้องเฝ้าตึกตอนดึก
ครับ
ก็มีลองไปหาดูได้
อ้อ
ใครที่มีเรื่องราวชวนขนลุก
อืม
สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ หรือแม้กระทั่งทริกการไปนอนโรงพยาบาลยังไงไม่ให้เจอผีก็สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์หลอนๆกันได้นะคะ
ครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง The Ghost Studio ด้วยครับ
ถูกต้องค่ะ ในช่อง The Ghost Studio นะคะ ไม่ได้มีแค่รายการรู้ดีผีไม่หลอกนะคะ ยังมีรายการอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Ghost Land แดนผี Ghost Lecture นะคะ หรือย้อนรอยทอล์กนะคะ สามารถไปติดตามกันได้นะ แล้วก็ฝากเรื่องเล่าของ The Ghost Radio นะคะ ทางช่อง The Ghost Radio Official ด้วยค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ๊ย อี พี นี้ไหว้พร้อมกันวะ <giggles>